ครับคุณภัทรชัยครับจุดนี้เป็นจุดที่น้ำท่วมสูงเป็นชายขอบน้ำที่จะไหลเข้ามาถึงได้นะครับถือว่าค่อนข้างจะไกลเหมือนกันระยะทางมากกว่าสามกิโลเมตรที่น้ำจากแม่น้ำปิงไหลมาท่วมบริเวณจุดนี้ครับค่ำคืนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น้ำค่อนข้างท่วมสูงอีกจุดหนึ่งของเทศบาลนครเชียงใหม่ครับก็จะเห็นผู้คนนะครับในค่ำคืนนี้อพยพออกมาจากบ้านเรือแล้วก็ที่พักนะครับออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับซึ่งทาง เมื่อช่วงค่ำๆที่ผ่านมาก็จะมีทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆนำอาหารนะครับมาให้กับคนที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านนะครับขณะเดียวกันก็จะเห็นผู้คนนะครับอพยพออกมานำข้าวของนำสัตว์เลี้ยงออกมาจุดนี้อาจจะไม่ท่วมสูงมากนะครับแต่ว่าหากลงไปลึกๆเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะท่วมสูงทีเดียวผมลงไปในพื้นที่ตรงจุดนั้นนะครับอย่างถนนแก้วนวรัตน์ถนนจุดนี้อย่างที่บอกนะครับเข้าไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรหลายจุดนะครับน้ำค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวเป็นอุปสรรคอย่างมากในการที่จะเดินทางเข้าไปนะครับชาวบ้านหลายคนแม้จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็อาศัยอยู่ค่อนข้างจะลำบากทีเดียวต้องอาศัยนะครับข้าวแล้วก็อาหารจากภายนอกรวมถึงผู้คนต่างๆนะครับ นำรถนำเรือนะครับเพื่อที่จะไปขนออกมานะครับ ส่วนจุดที่ค่อนข้างจะต่อจากถนนแก้วนวรัตน์คือถนนทุ่งโฮเทลนะครับจุดนี้ก็จะท่วมสูงระดับเอวเลยนะครับระดับมากกว่าหนึ่งเมตรรถจะสัญจรเข้ายากลำบากกว่าตรงจุดแก้วนวรัตน์ครับสิ่งที่เราไปพบนะครับจากการที่ไปสำรวจแล้วก็ไปดูเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ารถหลายคันนะครับจอดเสียอยู่นำออกไม่ทันนะครับน้ำท่วมสูงตัวรถเลยครับรวมถึงบริษัทรถทัวร์ก็อยู่ตรงย่านนี้ด้วยนะครับเป็นบริษัทรถทัวร์ขนาดใหญ่ไม่สามารถที่จะไปรับนักท่องเที่ยวแล้วก็รถจอดเสียมากกว่า สิบถึงยี่สิบ คันทีเดียว จุดนี้ค่อนข้างจะเสียหายหนักแล้วนะครับทุ่งโฮเทลแต่ว่าจุดที่เสียหายหนักมากกว่านั้นครับที่น้ำท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนี้ต้องระดับอกเลยครับคือบริเวณจุดที่สถานีรถไฟจุดบริเวณนั้นหลายคนใช้เรือในการสัญจรแล้วก็ในการเดินทางเข้าออกเพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะท่วมสูงผมถามชาวบ้านถามหลายๆคนนะครับที่เดินทางด้วยเรือเข้าไปในข้างในก็บอกว่ายังมี ครอบครัวติดอยู่ในบ้านอยู่นะครับจะต้องไปส่งข้าวส่งอาหารและบางคนนะครับย่านนี้ก็อย่างที่รู้กันเป็นย่านเศรษฐกิจถนนเจริญเมืองย่านสถานีรถไฟก็จะไปดูอาคารสำนักงานต่างๆเพราะว่าจุดนี้นะครับถ้าหากน้ำท่วมสูงอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ผมได้คุยกับผู้อำนวยการสำนักชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ ระบุถึงสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะมีมากขนาดไหนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ผู้อำนวยการสำนักชลประทานบอกว่าในค่ำคืนนี้น้ำจากแม่น้ำปิงจะไหลเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งนะครับระดับน้ำที่คาดว่าก่อนหน้านี้น่าจะทรงตัวแล้วก็ลดลงตอนนี้น่าจะไม่ลดนะครับแต่ว่าอาจจะทรงตัวไปสักระยะหนึ่งจะทำให้พื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่จมน้ำไปอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญขยายไปวงกว้างในจุดที่ไม่เคยท่วมนะครับอย่างเช่นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์หลายคนบอกว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวอย่างเช่นแยกหนองประทีปเนี่ยนะครับตอนนี้ระดับน้ำมาถึงบริเวณอุโมงค์เลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากทีเดียวนะครับคุณภัทรชัยครับ ซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับระดับน้ำถ้ายังเป็นแบบนี้นะครับระดับน้ำยังทรงตัวแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะลดลงแต่ว่าค่อนข้างจะลดลงช้าๆอย่างที่บอกครับมีน้ำจากส่วนหนึ่งเติมมาจากแม่น้ำปิงบริเวณอำเภอเชียงดาวไหลเข้ามาในพื้นที่เมืองก็จะทำให้พื้นที่เขตเมืองน้ำท่วมไปอย่างนี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า วันระดับน้ำก็จะค่อยๆลดลงแต่พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบหนักต่อไปคือพื้นที่อำเภอสารภีแล้วก็พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
ขอบคุณคุณโกวิทมากนะครับค่ำคืนนี้ยังคงต้องส่งกำลังใจให้กับชาวเชียงใหม่อยู่นะครับ